เปเทเลย โอ้ โหดจัด ช็อตเด็ดครับช็อตเด็ด ฝั่งโน้นก็ติดลมครับ ทีมงานประโคนชัย เอามาช่วยผมหน่อย โอ้เสียปาน ยาวเลยยาวเลย โอ้ตะรุงตุงนังเลยครับ งานนี้ โอ้ โอ้เล่นดินตรงนี้ ติดลมเลยครับเนี่ยตรงนี้ โอ้มาแล้วครับมาแล้ว โอ้ วางกับดักวางกับดักแล้ว เอาไว้พี่วางกับดัก วางกับดักไว้ โอ้ ไม่ได้ครับไม่ได้เทเลยครับ แบบนี้ โอ้ เออ เล่นอยู่ตรงนี้แหละ เทเลยครับตรงนี้ โอ้ทาง ทางเละตรงเป๊ะเลย ดินเนื้อจัด พอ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  เออดำเลยอย่างนี้เลย โอ้ โดนวางยาครับ เกือบไม่รอดครับ เอาโซ่ครับโซ่ ต้องเอาโซ่มามาใส่ครับ <laughs> คนวางกับดักไว้โอ้ ครับ ยางใหญ่เนาะ <laughs> ยางใหญ่ครับติดยากครับยางใหญ่ พี่ยักษ์เขียว ติดอยู่คนเดียวครับ ไม่มีเพื่อนมาช่วยเลยครับแบบนี้ เสียเวลาเลยครับเนี่ย ทำไงแล้วพี่ ดูฟรีฟรีได้ฝั่งเดียวครับ เมื่อกี้ก็ดับไปหลายรอบเลยครับ <laughs> ว่าไหวแล้วครับ ลงก่อน ช็อตเด็ดเลยครับ เสียเบียร์มาช่วยครับ เอา ดินดินเหลือนิดนึงนิดหน่อย มันมันมันจะขึ้นแล้ว เสียเบียร์มาช่วยครับ โอ้จมมิด จมมิดเลยครับ เอียงข้างหนึ่งเลยครับพี่น้องดูน้ำตกริมครับมันลื่นครับมันลื่น เสียเบียร์ไปเอาโซ่มาช่วยครับ รอติดตามชมครับจะขึ้นได้ไหมครับ ครับต้องออกครับต้องออก โอ้สลิงยาวมากเลย พอพอ ออกออก เมื่อกี้กวักกวักมือใช่ไหมเมื่อกี้กวักเรียกใช่ไหม เอายาวเลยครับโอ้ นี่ก็เทหมดแล้วครับขึ้นง่ายครับสบายเลย ดินมันไหลครับนี่ ติดลมเมื่อกี้ครับ นี่ครับ แต่ไม่มีจานเบียร์ รถคงจะเสียเวลาไปนานเลยครับ อยู่ทีมงานด้วยกันต้องช่วยกันครับพี่น้อง ก็ไว้เจอกันครับคลิปนี้ก็สวัสดีครับ